พระคาถาสรรเสริญพระคุณ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอสรรเสริญคุณพระบิดา 21 คุณพระมารดา 12 คุณพระภูสุข 39 คุณพระพุทธเจ้า 56 คุณพระธรรมเจ้า 38 คุณพระสังฆเจ้า 14 คุณครูอาจารย์ 10 คุณพระกรรมฐาน 8 คุณพระคงคา 12 คุณพระธรณี 21 คุณไฟ 6 คุณลม 7 คุณอากาศ 10 คุณอักษร 41 คุณอักขระ 33 คุณนิสวาส คุณอัศวาส คุณปัสสวาส คุณแก้วทั้งสามประการ คุณศีลห้า คุณศีลแปด คุณศีล 10 คุณศีล 227 คุณพระปัญญาญาณ คุณพระโสดา คุณพระสกิทาคา คุณพระอานาคา คุณพระอรหันตา คุณมรรคสี่ คุณผลสี่ คุณนิพพานหนึ่ง จึงมาเป็นเก้า คุณพระนวโลกุตตรธรรม เดชะข้าได้เล่าเรียนศิลปศาสตร์วิชาการอันใดๆ ขอจงประสิทธิ์ คุณพระอาทิตย์ 6 คุณพระจันทร์ 15 คุณพระอังคาร 8 คุณพระพุธ 17 คุณพระเสาร์ 10 ทัศ คุณพระฤหัส 19 คุณพระราหู 12 คุณพระศุกร์ 21 คุณพระเกตุ 9 คุณท้าวเวสสุวรรณอันเรืองเดช คุณพระนเรศ คุณพระนารายณ์ คุณพระอินทร์ คุณพระพรหม คุณพระยม คุณพระกาฬ คุณพระโลกบาลทั้งสี่ คุณพระมาตุลี คุณพระภูมิเจ้าที่และเจ้ากรุงพาลี เป็นที่เคารพแก่ฝูงชน ที่มาสร้างกุศลพระบารมี ขอให้จำเริญสวัสดี คุณศีลบารมี คุณทานบารมี คุณสัจจะบารมี คุณวิริยะบารมี คุณอธิษฐานบารมี คุณพรหมวิหารสี่ เป็นที่เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา คุณพระคาถาบ้านยาและเลขยันต์ คุณประเจียดพิสมรแลมงคล คุณทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ จบพระไตรปิฎกทั้งสามประการ คุณครูภายนอก คุณครูภายใน คุณพระฤาษีตาวัว คุณพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีอิศวร คุณพระฤาษีกัสสปะสี คุณพระฤาษีนารอด คุณพระฤาษีนาลัย คุณพระฤาษีปไลโกฏ คุณพระฤาษีพุทธมงคล คุณพระฤาษีสิงหดาบท คุณพระฤาษีสัจจพันคีรี คุณพระฤาษีมุนีดาบท ขอจงมาเป็นประธาน ข้าพเจ้าจะทำการ ขอให้ประสิทธิ์ ขอคุณพระพุทธคุณนาง พระธรรมคุณนาง สังฆคุณนาง พระพุทธคุณทั้งปวงจงประสิทธิ์แก่ตัวข้าพเจ้า สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกาลิยะ สิทธิตถาคตู สิทธิลาภู สิทธิเตชู สิทธิวายู สิทธิอาปู สิทธิปฐวี สิทธิบิดา สิทธิมารดา สิทธิครูอาจารย์ สิทธิอิศวร สิทธิอินทรา สิทธิพรหมา สิทธินารายณ์ สิทธิเทวา สิทธิราชา สิทธิพุทธา สิทธิธรรมา สิทธิสังฆา สิทธิอัฏฐา อระหันตานัง มะมูพุทธายะ มะอะอุ อิสวาสุ ปัจจพุทธานะมามิหัง คาถาสรรเสริญคุณบทนี้ เมื่อจะทำการใดๆ ก็ให้ว่าเสียก่อน แล้วจึงทำเถิด ประสิทธิทุกประการแล